เมื่อทนายสาวชีวิตแสนวุ่นวายหลงทางไปพบกับสาวเจ้าของร้านกาแฟพร้อมเยียวยาหัวใจของเธอเรื่องราวของแพรไหมทนายสาวที่กำลังรู้สึกหมดไฟตัดสินใจพักงานแบบยาวๆเพื่อออกไปหาอดีตคนรักเก่าหนึ่งในความสุขที่เคยหล่นหายไปแต่กลับขับรถหลงทางและได้พบกับร้านกาแฟเล็กๆริมคลองชื่อว่าหลุมหลบใจร้านไม้เก่าๆที่ดูเรียบง่ายแต่กลับมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอสงบลงอย่างประหลาด
ที่ เรื่อง ทนาย เธอ ที่นั่น
เธอได้พบกับลาลิตาสาวร่างเล็กผู้มีรอยยิ้มอ่อนโยนและแววตาอบอุ่นลาลิตาเป็นเจ้าของร้านที่เปลี่ยนทุกวันธรรมดาให้กลายเป็นพื้นที่เยียวยาจิตใจไม่ว่าจะด้วยกิจกรรมเล็กๆภายในร้านหรือเพียงคำพูดนุ่มนวลที่ทำให้คนแปลกหน้าอย่างแพรไหมรู้สึกเหมือนได้พักใจอีกครั้งทั้งสองเริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไปตลาดเดินเล่นพูดคุยและกินข้าวด้วยกันความอบอุ่นที่ได้ใกล้ชิดลลิตาทำให้แพรไหมไม่เคยต้องพยายามเป็นใครเลยแค่ได้ยิ้มกับคนตรงหน้าหัวใจก็เหมือนถูกปลอบโยนจากหญิงสาวที่โดดเดี่ยวและปิดกั้นตัวเองแพรไหมค่อยๆเปิดใจกับความเรียบง่ายที่ลลิตามอบให้เธอไม่พูดอะไรมากแต่รับฟังอย่างเข้าใจไม่เร่งรัดไม่ตัดสินไม่บังคับให้ใครต้องเข้มแข็งทั้งหมดนั้นคือพลังบวกที่แสนอ่อนโยนค่อยๆเยียวยาหัวใจของแพรไหมอย่างช้าๆเป็นนิยาย
หญิง ลาลิ รู้สึก ทั้ง จาก เธอ ไม่
yuri ฮีลใจที่อ่านแล้วรู้สึกสบายมากๆจะพูดถึงการเติบโตภายในการค้นพบตัวเองและการยอมรับความเปราะบางของชีวิตกับเรื่องหลุมหลบใจใกล้ฉัน